Miracle Story วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณลุงท่านหนึ่ง ที่ได้หายตัวไปนานกว่า 10 วัน คนในครอบครัวออกตามหา จนกระทั่งวันหนึ่ง มีกลุ่มคนเข้าไปตัดไม้ในป่า และเจอกระรอกตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แต่กระรอกตัวนั้นกลับหายไป และพบร่างของคุณลุงที่หายตัวไปแทน ซึ่งทุกคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณกระรอกที่จะพาชาวบ้านไปพบกับคุณลุงครับ คุณลุงท่านนี้อายุ 59 ปี มีโรคประจำตัวคือโรคพาร์กินสันที่เป็นมานานแล้วหลายปีครับ คุณลุงพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง เพราะกินยา แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาก็แทบไม่มีแรงเลยครับ แต่ช่วงหลังมานี้ อาการของคุณลุงก็เริ่มเป็นหนักขึ้น และมีอาการแทรกซ้อน หลงหลงลืมลืมหนีออกจากบ้านบ่อยครั้ง และครั้งนี้ คุณลุงก็ได้หนีออกจากบ้านอีกเช่นเคยครับ ทางด้านพี่สาวของคุณลุงเล่าว่า น้องของตนมีอาการหลงหลงลืมลืมบางทีก็บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวจะมีตำรวจมาจับ บางครั้งก็แอบไปซ่อนตัวพร้อมอาวุธมีด ทางด้านลูกชายของคุณลุงก็ได้เปิดเผยว่า พ่อของตนชอบหายออกไปจากบ้านหลายครั้ง ซึ่งตนก็จะรอประมาณ 2-3 วัน ก่อนจะออกตามหาพ่อประมาณวันที่ 3 ตอน 9 โมงเช้า โดยพ่อจะชอบหลอกตนว่าจะไปหาป้า ตนรู้ตัวอีกที พ่อก็หายไปแล้ว และทุกครั้งที่พ่อหายออกไปจากบ้าน ตนก็จะรู้สึกกลัว และรู้สึกกังวลใจ แต่ครั้งนี้ตนรู้สึกกลัวมากเป็นพิเศษ เพราะแขนข้างหนึ่งของพ่อใช้ไม่ได้ หลังจากพ่อหายไปประมาณ 6 วัน ตนก็เตรียมใจไว้แล้ว 80% ซึ่งในกระเป๋าของพ่อมีเอกสารครบหมด ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของตน เบอร์พี่ชาย เบอร์พี่สาว แต่ทำไมถึงไม่มีเบาะแสอะไรเลย ตนได้แต่ทำใจรอ เพราะทำอะไรไม่ได้แล้ว จนเวลาล่วงเลยมา10 กว่าวัน ครอบครัวรู้สึกผิดปกติจากการที่ไม่มีเบาะแสอะไรเลย เพราะทุกครั้งที่พ่อหายไปก็จะมีคนโทรกลับมาทุกครั้ง ให้มารับกลับบ้านตลอด ซึ่งต่างจากครั้งนี้ครับ คนในบ้านไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด และออกตามหาคุณลุงกันทุกวัน รวมถึงได้ทำการโพสต์ใน Facebook ตามกลุ่มต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อจะมีคนพบเจอคุณลุงบ้างครับ จากนั้นไม่กี่วันต่อมา ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง เข้าไปตัดต้นยูคาลิปตัสในป่าตามปกติ ในขณะที่หยุดพักเหนื่อยอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง เห็นกระรอกตัวใหญ่วิ่งผ่านหน้าไป ทุกคนเลยวิ่งตามหากระรอกตัวนั้น เพราะไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เดินหากันไปสักพัก ก็ปรากฏว่า สิ่งที่ชาวบ้านกลุ่มนั้นเห็นกลับไม่ใช่กระรอก แต่กลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณของชายชราที่คาดว่าเป็นคุณลุงที่หายตัวไปจากบ้านครับ ชาวบ้านที่ไปตัดไม้รายหนึ่งบอกว่า กระรอกที่เห็นอาจจะไม่มีจริง แต่อาจจะเป็นคุณลุงที่เสียชีวิต ทำให้เห็นและนำพวกเขาให้ไปเจอร่าง เพราะกระรอกตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ หลังจากพบศพของคุณลุง ชาวบ้านก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยกู้ภัยให้มาลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็พบบัตรประชาชน พร้อมบัตรคนพิการ ซึ่งเป็นหลักฐานให้ได้ทราบว่าเป็นคุณลุงที่หายตัวไป และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วกว่า 10 วันครับ และชาวบ้านที่เข้าไปตัดไม้ต่างก็บอกว่าคุณลุงน่าจะอยากกลับบ้านไปหาลูกหลาน แต่หาทางออกไม่เจอ เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์กระรอกยักษ์นำทางพวกเขาให้ไปเจอร่างครับ ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บอกถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่าน่าจะเกิดจากอาการป่วยของคุณลุง และอาจจะลืมทางออกเลยหลงอยู่ในป่ายูคาลิปตัส ส่วนประเด็นการฆาตกรรมทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยที่ผิดปกติแต่อย่างใด มีเพียงมือข้างหนึ่งของคุณลุงที่จับกิ่งต้นยูคาลิปตัส คล้ายจะเป็นลม หรือไม่ก็จะพยายามพยุงตัวขึ้นครับ ส่วนลูกชายของคุณลุงก็ได้เปิดเผยถึงประเด็นที่ว่าทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะเดินเข้าไปในป่า นั่นเป็นเพราะว่าคุณลุงกินยาที่จะรักษาโรคพาร์กินสันเยอะเกินขนาด เลยมีผลข้างเคียงทำให้หลอนและกลัวคนมาทำร้าย คุณลุงเลยไม่ค่อยเข้าใกล้ถนนหรือหมู่บ้าน แต่จะชอบเดินเข้าไปในป่ามากกว่า และพี่สาวของคุณลุงก็เล่าว่า คุณลุงกินยาทั้งวัน นั่นเป็นเพราะอาการหลงหลงลืมลืม การกินยาเกินขนาด ส่งผลให้สมองของคุณลุงผิดปกติ ซึ่งคนในบ้านก็ได้ห้ามแล้ว แต่คุณลุงไม่ฟังครับ ถึงแม้ว่าคนในบ้านจะคอยดูแล คอยระมัดระวังมากแค่ไหน แต่ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา และแน่นอนว่าการสูญเสียคนในครอบครัวเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณลุงมาณที่นี้ และขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ในครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องราวอะไรนั้น ก็ฝากกดติดตามเพจ Miracle Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ